Scene Saver
วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่จังหวัดเพชรบุรี ที่ไม่ได้มีดีแค่ของกินอร่อย แต่เราจะพาทุกคนไปเที่ยวตามรอยภาพยนตร์สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ภาพยนตร์สุดโรแมนติกที่ใครหลาย ๆ คนก็ต้องเคยดู ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รายการ Scene Saver ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ซึ่งเป็นการเที่ยวตามรอยภาพยนตร์ในความทรงจำของใครหลาย ๆ คนเลยนั่นก็คือสิ่งเล็ก ๆ ที่เรียกว่ารักค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีเพื่อนร่วมเดินทาง2คนนั่นเอ
จะไปเป็นน้องน้ำไม่ฉันจะเป็นน้องมะม่วง
ง เราจะไปตามรอยกันนะคะทุกคน
ในทริปนี้เราก็เลือกพักกันที่วินโฮเทลเพชรบุรี จะบอกว่าโรงแรมที่นี่สวยมาก แถมยังเดินทางสะดวกเพราะว่าอยู่ในใจกลางเมืองเพชรบุรีเลย โลเคชั่นต่อไปเราจะพาทุกคนไปที่สถานีรถไฟเพชรบุรี ซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายทำสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
รถไฟสะอาดมากแบบว่าแบบยังดูดีอยู่เลยนะแบบสวยอ่ะ
จริง
ดีอ่ะทุกคนแบบสวยมาก
ใช่แล้ว แต่มันก็ยังแบบว่าอนุรักษ์แบบว่าไอ้ตอนเหมือนแบบฉากที่อยู่ในหนังอยู่
ซึ่งในฉากนี้นะคะก็จะเป็นฉากที่ตัวละครอย่างน้ำนะคะ ได้เดินทางมายืนรอรับนักท่องเที่ยว ในฉากเนี่ยมันก็ทำให้เราได้เห็นการใช้ชีวิตของน้ำ แล้วก็ทำให้เราได้เห็นถึงความสวยงามของสถานีรถไฟนี้ด้วย
ค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็จากสถานีรถไฟเพชรบุรีนะคะ เราก็จะไปหาอะไรกินที่ชุมชนซอยตลาดริมน้ำนะคะเพราะตอนนี้หิวมากคือเรากำลังอวยพรว่าขอให้ฝนไม่ตกเพราะเราอยากเดินถนนคนเดินนะคะ
มากที่สุด
ทุกคนไปเจอกันเลย
ไปเจอกันเลยค่ะ
นี่นะคะเราก็มาเดินในซอยชุมชนตลาดริมน้ำแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าการเพ้นผนัง street art ต่างๆ คือสามารถมาถ่ายรูปตามได้ คือมันเป็นแบบงานศิลปะที่สวยมากทุกคน แล้วเขาบอกว่าซอยนี้จะมีน้องแมวเยอะมาก แบบว่าใครที่ชอบเป็นน้องแมวก็สามารถมาเล่นได้คนเพื่อนเราเจอแมวแล้วนะคะ
เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนมาลองเที่ยวที่นี่ดูเพราะว่ามันสงบมากๆ และเราก็ยังได้เห็นอีกมุมหนึ่งของเมืองจังหวัดเพชรบุรีด้วย และในตัวเมืองเนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายสถานที่ที่อยู่ในฉากภาพยนตร์อีกด้วย ต่อไปเราจะพาทุกคนไปหาอะไรกินกันที่ถนนคนเดินพาณิชย์เจริญ ซึ่งเป็นตลาดเก่าแก่ที่อยู่ในตัวเมืองเพชรบุรีเลย
เราจะชิมแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มกัน
รีวิวคนนี้กินอะไร
ฉันกินยำ20 บาท น้ำส้มแก้วละ25 บาทค่ะสด อร่อยแบบ
สดชื่น
สดชื่นไม่หวานเกิน
ถ้าใครอยากมาตามก็สามารถปักหมุดมาได้เลย ตลาดที่นี่จะเปิดแค่เฉพาะวันเสาร์วันเดียวเท่านั้น
Morning ค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันที่2นะคะที่เราอยู่ที่เพชรบุรีตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 10:40 กว่าๆแล้วเราก็จะทำการเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเพื่อเดินทางกลับรังสิตนะคะแต่ก่อนกลับเราจะพาทุกคนไปกินร้านระเบียงริมน้ำค่ะซึ่งเป็นร้านอาหารนะคะที่อยู่ในฉากภาพยนตร์สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักร้านนี้นะคะเป็นร้านที่แบบค่อนข้างจะโด่งดังมากๆก็เลยอยากจะไปตามรอยดูว่าร้านระเบียงริมน้ำที่เขาว่าอร่อยเนี่ยมันจะอร่อยจริงไหมแล้วอาหารมีอะไรบ้างราคาดีหรือเปล่าแล้วก็บรรยากาศภายในร้านเนี่ยยังเหมือนเดิมเหมือนในฉากที่เราดูกันในตอนวัยเด็กๆหรือเปล่าเดี๋ยวเรานะคะก็จะไปรอเพื่อนแต่งตัวแล้วก็เดินทางออกไปกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นมุมที่เป็นฉากขัดผิวในตำนาน
น้ำก็ต้องสวย
และตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมที่เป็นสะพานจอมเกล้านะคะที่เป็นฉากดรัมเมเยอร์นะคะที่เป็นขบวนแล้วก็จะเดินกันตรงนี้
แล้วเพื่อนของน้ำก็จะมายืนให้กำลังใจตรงนี้ค่ะ
ใช่แล้วพี่ชนก็จะวิ่งตามถ่ายรูปน้ำนะคะแถวๆนี้
แล้วภายในร้านก็ยังมีไดอารี่สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ที่มีนักท่องเที่ยวหรือว่าแฟนคลับภาพยนตร์ ได้เข้ามาเขียนถึงความทรงจำความประทับใจที่เกิดขึ้นในที่นี่
เราก็ได้โต๊ะนั่งแล้วนะคะทุกคนก็วันนี้เรามาเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะถ้าใครจะมาก็แนะนำให้จองโต๊ะมาก่อนได้ตอนนี้เรากำลังดูเมนูอาหารต่างๆนี่นะคะทุกคนอาหารของเราก็มาแล้วน่ากินมากนี่นะคะก็จะเป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลาปลาหมึกผัดไข่เค็มหมูนึ่งมะนาวแล้วก็กุ้งแช่น้ำปลาค่ะทุกคนน่ากินมากนี่หมึกผัดไข่เค็ม อร่อย ASMR นะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ